มงคลให้ฟังนะครับ เดิมที่นี่เป็นวัดบางโทงนะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่นะครับ ต่อมาพระราชทานชื่อใหม่เป็นวัดมหาธาตุวชิรมงคล เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 เจ้าวาดวัดมหาธาตุวชิรมงคลคือ พระราชวชิรากร หรือพระอาจารย์ชัย ท่านได้สร้างพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ เริ่มก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์เมื่อปีพ.ศ. 2548 ณ ขณะนั้นหม่อมเจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จมาเป็นองค์ประธานวางศิลาฤกษ์นะครับ ขนาดความกว้างของพระมหาธาตุเจดีย์กว้าง 50 เมตรครับ ความหมายก็คือเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษานะครับ ความสูง 95 เมตร ความหมายก็คือปีพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พ.ศ. 2495 นะครับ บนยอดสุดเป็นทองคำแท้หนัก 22 กิโล พร้อมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็เขียนชื่อพระมหากษัตริย์เป็นภาษาไทย ไว้บนยอดสุดของพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ส่วนหน้าบันพระมหาธาตุเจดีย์เนี่ยประดิษฐานตราสัญลักษณ์นามาภิไธยย่อมวกนะครับ พระอิสริยยศของพระองค์ณขณะนั้นก็คือ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ส่วนภายในมีพระประธานคือพระพุทธเมตตา ซึ่งทำด้วยหินหยกขาวนำเข้ามาจากประเทศพม่านะครับ พร้อมกับภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนรอบระเบียงลายนะครับประดิษฐานพระเถระนะครับ ปกติพระเถระเนี่ย 1,250 รูป แต่ที่ประดิษฐานไว้ภายในวัดมหาธาตุวชิรมงคลเนี่ย 176 รูป เลือกรูปที่สำคัญสำคัญมาประดิษฐานไว้นะครับ และพระเถระแต่ละรูปที่นี่นะครับจะติด QR code เมื่อสแกน QR code ก็จะรู้ประวัติของพระเถระแต่ละองค์อย่างสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็นวัดที่ทันสมัยนะครับ ส่วนซุ้มประตูด้านบนนะครับประดิษฐานพระพรหมสี่หน้านะครับ ซึ่งอยู่ทั้ง 4 ทิศของพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ส่วนด้านหน้าพระมหาธาตุเจดีย์นะครับประดิษฐานเสาอโศกนะครับ ด้านบนเป็นรูปสิงโต ซึ่งทำด้วยหินทราย สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะสร้างเสาอโศกไว้นะครับ ภายในวัดมหาธาตุวชิรมงคลมี 8 ต้นนะครับ ทั่วโลกเนี่ยมี 700 กว่าต้นนะครับ ข้อมูลตรงนี้ผมมาได้มาจากท่านมหายานพลยานปัญโยรองเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวชิรมงคลท่านให้ข้อมูลไว้นะครับ ส่วนพระมหาธาตุเจดีย์ที่นี่นะครับทรงพุทธคยาซึ่งจำลองมาจากประเทศอินเดีย ถือว่าเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ที่สูงที่สุดของภาคใต้ณตอนนี้นะครับ สำหรับงบประมาณในการก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ 750 ล้านนะครับ วัดบางธงเดิมนะครับเป็นมีโบสถ์ไม้อยู่ข้างหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อที่วัดบางธงทั้งหมดนะครับ 117 ไร่นะครับ มีพระภิกษุเนี่ย 20 รูป สามเณร 3 รูปนะครับ แม่ชี 20 คนนะครับ ส่วนฝั่งที่กำลังจะก่อสร้างตอนนี้มีอยู่ 2 ที่นะครับ ตรงซุ้มประตูด้านหน้าที่เข้ามาเนี่ยสร้างพระพุทธรูปปางเปิดโลกสูง 32 เมตรนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ส่วนฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ตรงสระน้ำเนี่ยสร้างพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์นะครับ พระแม่กวนอิมเป็นรูปนั่งนะครับ หน้าตักกว้าง 7 เมตร รูปทรงเจดีย์สูง 16 ชั้นนะครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ จากผมจิตอาสานะครับ สุภชัยเดชแม่ให้ข้อมูลคร่าวๆเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ